เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง อ่อนหัดจริงๆใครก็มาสู้ได้แล้วใช่ไหม ไว้ชีวิตด้วยเธอ
ปืนใหญ่ไม่จำกัด เจ้าร้ายกาจมาก
สุดยอดไปเลย
วงล้อหมุนรอบ
ขอร้อง อย่าตีเขาเลย
มังกรซ่อนกาย สุดยอดไปเลยอย่างแน่นอน เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
วงล้อ
ข้าเป็นเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
วงล้อของโซ่
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง โชคหล่นทับ
เงินทองไหลมา
มังกรซ่อนกาย
ข้าเป็นเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ข้าเป็นเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
อ่อนหัดจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
ถ้วยสมบัติทอง
ข้าจะกลับมาแก้แค้นพวกเจ้าอย่างแน่นอน
กิเลนน้อย
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
กิเลนน้อยกิเลนนำโชค กิเลนน้อย กิเลนนำโชค
เจ้าร้ายกาจมาก
มังกรซ่อนกาย
ข้าเป็นเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
วงล้อของโซ่ ทำน้องตกใจหมดเลย
ข้าเป็นเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง กิเลนน้อยมาแล้ว
We're on fire.